สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับคอนเทนต์ใน episode นี้นะคะหลายๆท่านที่อ่านชื่อคอนเทนต์แล้วอาจจะรู้สึกไม่สบายใจก็ได้นะคะเพราะว่าจากการเดารูปเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้ว่าหวานกำลังจะพูดถึงสองดวงใจเคียงรักนั่นเองค่ะพระเอกของเรื่องก็คือคุณจางว่านอี้นะคะส่วนพระรองของเรื่องก็คือลู่เจียฉีซึ่งรับบทโดยคุณชูซานั่นเองนะคะหรือว่าจือซาค่ะก็เขาเป็นหนุ่มทิเบตนะคะซึ่งสำหรับความเป็นพระเอกของเขานั้นก็ถือได้ว่าในเรื่องอื่นๆเขาก็เป็นพระเอกเต็มตัวมาแล้วนะคะแต่ก็เป็นพระรองมามากกว่านั่นเองแต่ว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะได้เห็นเขานะคะเป็นนักแสดงนำนะคะเบอร์หนึ่งได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็ด้วยความที่คุณจางว่านอี้เองก็เป็นพระเอกที่มีทักษะการแสดงที่น่าทึ่งเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่ต้องตกอกตกใจค่ะที่หวานตั้งชื่อว่าพระรองที่มีทักษะการแสดงที่น่าทึ่งนะคะซึ่งก็หมายถึงบทของลู่เจียฉีนั้นนะคะก็คือเอากันไม่ลงจริงๆสำหรับ2คนนี้แล้วก็ผู้ชมนะคะที่อยู่ในประเทศจีนเองเขาก็มีคอนเทนต์ซึ่งเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ2คนนี้ขึ้นมานะคะหลายๆคอนเทนต์เช่นเดียวกันสำหรับในคอนเทนต์นี้หวานไปรวบรวมมาจาก Sohu Entertainment แล้วก็ 163.com Forum Entertainment นั่นเองนะคะสำหรับนะคะตัวละครในรายละเอียดของบทเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะมันก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆที่ทางด้านของตัวพระเอกหลัวเซินหยวนนะคะซึ่งรับบทโดยคุณจางว่านวี่กับตัวละครลู่เจียวฉีซึ่งรับบทโดยคุณชูซาเนี่ยค่ะจะได้มาเผชิญหน้ากันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับทั้งคู่นะคะเสื้อผ้าหน้าผมของการแต่งตัวแบบจีนคอสตูมโบราณนั้นก็จะให้คนละบรรยากาศกันแต่ว่าความหล่อนั้นก็หล่อทั้งคู่นะคะแต่มันคนละบรรยากาศเนาะคุณจางว่านอี้จะหล่อแบบตี๋ๆใช่ไหมคะส่วนทางด้านลู่เจียฉีจะหล่อแบบคมเข้มนะคะเหมือนกับแบบโซนของหนุ่มทิเบตซึ่งมีความแบบฉายความเป็นแมนออกมามากกว่าทางด้านของหนุ่มตี๋นะคะแต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่ก็หล่อทั้งคู่นั่นเองนะคะ <laughs> ก็คุณจางว่านอี้นะคะในปีนี้เป็นปีทองของเขาเลยทีเดียวนะคะมีละครหลายๆเรื่องออกมาค่ะห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะซ่อนรักชายาลับแล้วก็มีมาต่อด้วยเรื่องนี้นั่นก็คือพี่ชาย3ของพวกเรานะคะสองดวงใจเคียงรักนั่นเองนะคะสำหรับหวานแล้วนะคะยังคงยกให้นะคะห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ในบทของซางเฉียนนั้นเป็นบทที่ยืนหนึ่งของคุณจางว่านอี้เลยล่ะค่ะเขาได้แสดงนะคะได้ในหลายๆอารมณ์หลายๆบทบาทแล้วก็คือแบบมันเจ๋งมากๆเลยนะคะสำหรับบทนั้นนะคะทีนี้พอมาซ่อนรักชายาลับนะคะก็ให้ความรู้สึกแบบบางๆเบาๆไปนะคะบทมีการเปลี่ยนแปลงไปจากไฮไลท์ในนวนิยายต้นฉบับเยอะมากๆเลยกลายเป็นท่านอ๋องที่ <laughs> ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยไหวนะอ๋องอะไรประมาณนี้นะคะ จากเป็นไหวหยางอ๋องเป็นไม่ค่อยไหวนะอ๋องไปแล้วสำหรับในเวอร์ชันละครแล้วก็พอมาเรื่องนี้อีกนะคะ ก็บทก็เบาบางเช่นเดียวกันทำให้แบบคุณจางว่านอี้ของพวกเราซึ่งมีความสามารถอยู่เต็มเปี่ยมเนี่ยไม่ค่อยได้แสดงอะไรออกมาสักเท่าไหร่มันเป็นบทที่ง่ายเกินไปนั่นเองนะคะก็กลายเป็นเนื้อหาที่หวานๆใสๆไปอีกนะคะดังนั้นแล้วหวานก็เลยเนี่ยแหละค่ะเลือกให้ บทซางเฉียนยังคงเป็นบทยืนหนึ่งของคุณจางว่านอี้อยู่นะคะถือว่าเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าเลิศค่ะทีนี้ค่ะในพอมาเรื่องนี้ปุ๊บนะคะอาจจะเป็นที่แบบเสื้อผ้าหน้าผมของคุณจางว่านอี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะคะคือรวบผมขึ้นหมดทั้งทุกเรื่องที่ผ่านมาเลยนะคะเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยเพียงแค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองนะคะทีนี้พอมานะคะเจอสำหรับคุณชูชานะคะในเรื่องนี้ที่เล่นบทเป็นลู่เจียฉีเนี่ยคือเขาเพิ่งแสดงเป็นพระเอกจบไปที่เป็นก๊วยเจ๋งในเวอร์ชันปี 2024 นะคะแล้วก็มีแฟนคลับที่แบบก็หนาแน่นอยู่ก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะเขาเป็นคนที่แบบหุ่นดีแล้วก็เป็นคนผมยาวเป็นหนุ่มผมยาวด้วย <laughs> ถือได้ว่าคลาสสิกมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นปกตินะคะที่แบบเดี๋ยวนี้ก็จะมีกลุ่มของพระรองครองใจด้วยนะคะซึ่งหวานเองก็ชอบในบทในจริงๆแล้วตัวละครลู่เจียฉีเป็นอะไรที่หวานก็ชอบมาตั้งแต่ในนิยายแล้วนะคะแล้วก็พอมาเจอนะคะแหม <laughs> คุณชูชามารับบทนี้อีกนะคะก็ยิ่งรู้สึกว่าโอเคค่ะอารมณ์นะคะกับการแสดงออกของเขาเนี่ยคือหลายๆฉากคือเขาไม่ได้พูดเลยนะเพื่อนๆคือเหมือนกับว่าอย่างตอนที่ฉากที่เขาจุดเทียนอยู่รอบๆตัวแล้วก็มีรูปแกะสลักนะคะของเหมยเหมยซึ่งเขาเชื่อว่าเนี่ยคือน้องผู้หญิงคนนั้นซึ่งเขามีความประทับใจเขาหลงรักเขาอยากจะเจอนะคะคือได้ยินแค่เสียงยังไม่ได้เห็นหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นคนที่เป็นแสงสว่างในชีวิตของเขานะคะคือลักษณะเนี้ยคือการถ่ายทอดทักษะการแสดงที่ทำให้เรารู้สึกอินกับเขาไปด้วยทั้งๆที่เขาไม่ได้เอ่ยคำพูดอะไรมาสักคำเลยนะคะแต่เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังคิดถึงนะคะผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้วก็เฝ้ารอที่จะได้เจอนั่นเองค่ะคือเขาแสดงออกมานะคะถึงความมีพลังถึงความอินนะคะกับสิ่งที่เขากำลังคิดถึงแล้วมันก็แผ่มาถึงคนดูด้วยนั่นเองนะคะเขานั้นยังคงเรียกนางเอกนะคะซึ่งเขาไม่รู้ว่านางเอกชื่ออีหนิงด้วยซ้ำไปนะคะก็ตัวของพระรองก็จะเรียกว่าเหมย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  ซึ่งณจุดนี้นะคะอารมณ์ของการแสดงออกมานะคะก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ มีความครอบงำมีความหมกมุ่นในตัวเองสูงเช่นเดียวกันแล้วก็แน่นอนว่าตำแหน่งของเขาก็มีสถานะที่สูงมากเหนือใครๆเลยนะคะคือตามปกติแล้วเนี่ยก็คือมันจะต้องมีฝ่ายคานอำนาจกันอยู่ใช่ไหมในราชสำนักก็คือฝ่ายบุญแล้วก็ฝ่ายบูนะคะโดยตำแหน่งและลู่เจียฉีนั้นก็คือเขาสูงสุดในแนวของฝ่ายบูเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝ่ายบุญเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะคือท่านอาจารย์อีกคนหนึ่งนะคะของพระเอกหลัวเซินหยวนนั่นเองนะคะก่อนที่ หลัวเซินหยวนจะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นในอนาคตนะคะ ก็คือเป็นท่านอาจารย์ของเขาก่อนแล้วก็คอยคัดค้านอำนาจอยู่กับทางลู่เจียฉีก็คือบุญคนหนึ่งบูคนหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็ในเรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าดึงดูดผู้ชม เพราะว่ามันก็เข้ากับตลาดของซีรีส์ได้ดีนะคะ มีความใสๆมีรัก มีเรื่องราวของมีผู้ชายมากกว่าหนึ่งคนมาชมชอบ แล้วก็มาพัวพันกับชีวิตของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าผู้หญิงเองก็มีความพัวพันแล้วก็มีความลึกซึ้ง มีใจให้กันแบบว่ายังไงยังไงก็ต้องเอียงมาทางพี่ชายสามก่อนพี่ชายสามเองก็แบบหวังอยู่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งทำให้คนดูรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วดีจังเลยราบรื่นไม่มีอุปสรรคเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะณจุดนี้พระรองของพวกเรานะคะ คือสิ่งที่หวังเอาไว้นะคะ อย่างแอดหวานเนี่ยในบทของลู่เจียฉีขอแค่เขาไม่แบบในบทละครไม่ให้เขาเป็นตัวโกงอ่ะก็โอเคแล้ว เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ลึกซึ้งแล้วก็เขาเป็นตัวละครที่น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเขาโดนเข้าใจผิดมาตลอดทั้งเรื่องโดยนางเอกอ่ะเพื่อนๆคิดว่าเขาควรจะต้องมามีจุดจบที่ไม่ดีอย่างนั้นเหรอในเวอร์ชันละครนะคะหวานไม่คิดอย่างนั้นเลยอ่ะหวานอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แบบ มันยังไงดีมันควรจะเป็นไปตามครรลองอะค่ะไม่ควรที่จะมาสร้างเนื้อเรื่องให้มันมีความดราม่าแล้วต้องมาแบบว่าลงปักไปว่าจะต้องมีตัวโกงแล้วตัวโกงจะต้องจบไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเรื่องนี้มันไม่มีตัวไหนที่ไม่โกงเลยเพื่อนๆแม้กระทั่งหลัวเซินหยวนพระเอกของพวกเรานะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นฉากฟอกตัวเรียบร้อยแล้วของหลัวเซินหยวน ในเวอร์ชันละครดูเขาจะใสๆขาวๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ ก็ยังมีความแบบมีความหวังอยู่ว่าลู่เจียวฉีนั้นจะไม่ใช่ตัวละครที่โดนจัดให้เป็นตัวโกงโคตรๆแล้วจะต้องมาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยนะคะ เพราะว่าในนิยายเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่ เพียงแต่เขานั้นต้องไปอยู่เฝ้าชายแดนตลอดชีวิตนะคะ แต่นี้มันก็ในตัวเนื้อเรื่องของนิยายเนี่ยมันก็เปิดแนวทางไว้นะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดศึกสงครามขึ้นปุ๊บนะคะลู่เจียวฉีนั้นสามารถจะสร้างความดีความชอบได้ แล้วก็มีโอกาสที่เขานั้นจะได้กลับเข้ามาในเมืองหลวง ซึ่งณจุดนั้นเนี่ยหลัวเซินหยวนก็จะต้องหาทางรับมือในอนาคตเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นนะคะ แต่ว่าในตอนนี้น่ะก็เลยมันเหมือนกับแบบพระเอกของเราก็เลยตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะ ว่าจะใช้หลักการทูตสุดๆเลยยังไงยังไงก็จะไม่ให้ หลัวไม่ให้ลู่เจียฉีนั้นมีโอกาสที่จะได้สร้างความดีความชอบค่ะนี่คือความ dark ของพระเอก เขานั้นจะเป็นผู้ที่แบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีของฮองเต้แก้ปัญหาทุกอย่าง แล้วก็แบบจะเจริญสัมพันธไมตรีทางด้านการทูตให้เลิศๆไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าศัตรูของเขาเนี่ยคู่แข่งทางความรักของเขานะคะอดีตสามีเก่าของภรรยาของเขาเมื่อชาติที่แล้วจะไม่ได้กลับมาเจอ ภรรยาไม่ได้กลับมาเจออีหนิงของเขาอีกนะคะนี่ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โห เรียกได้ว่าง้างกันเต็มที่เลยนะคะสำหรับพระเอกแล้วก็พระรองนะคะ ส่วนลู่เจียฉีเองนะคะเขาก็นั่นแหละจริงๆเขามีผู้หญิงชอบเขาหลายคนเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบต้องการจะมีเมียใหม่นะเขาก็เป็นแบบผู้ชายนะคะในนิยายคนหนึ่งที่แบบมีแค่อีหนิงเพียงคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแหม จะมาเนาะในบทละครก็นิดนึงนิดหนึ่งนะคะก็สำหรับในเรื่องนี้นะคะทางผู้ชมทางจีนเองนะคะก็มีคนรักนะคะสำหรับ คุณจือชาในบทของลู่เจียวฉีเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ที่แน่ๆก็คือจุดที่เขากำลังตามหานางเอกนะคะนางเอกคือคนที่เขารักที่เขาก็ตามหามานานหลายปีแล้วนะคะแล้วนางเอกก็เข้าใจผิดอยู่ดีในเวอร์ชันละครก็คือเข้าใจว่าลู่เจียวฉีนั้นส่งคนไปตามฆ่านางนั่นเองก็เลยทำให้นางไม่ยอมเปิดเผยตัวตนว่านางก็คือเหมยเหมยของเขานั่นเองนะคะโอ้ยตายตายนะคะก็อย่างที่บอกค่ะในฉากที่เขาตะลึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการได้ยินเสียงของอีหนิงไม่ว่าจะเป็นการได้ยินเสียงดนตรีของอีหนิงนะคะมันทำให้แบบเหมือนโลกทั้งโลกรอบๆตัวของเขามันหยุดไปนะคะเขาตั้งใจที่จะแบบ ตั้งใจที่จะคิดว่าคนนี้หรือเปล่านะคนนี้หรือเปล่าแต่ทำไมนางถึงทำท่าแบบว่าเป็นเกียรติเป็นแค้นอะไรกับเขาอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจเช่นเดียวกันนะคะฉากที่แบบเขาทำแบบนี้เราจะเห็นว่าดวงตาของนักแสดงมีความเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ท่าทางของมือของการแสดงออกทั้งหลายนะคะมันเป็นการแสดงออกทางอารมณ์กันแท้แบบคือเรียกได้ว่าแสดงน้อยแต่ว่าเข้าใจได้ชัดเจนชัดแจ้งเลยนะคะก็ได้รับคำชมเชยเป็นอย่างดีว่าการแสดงทักษะแบบนี้ถือว่ามีการวิเคราะห์แล้วก็ตีความการเป็นตัวละครลู่เจียวฉีได้ดีทีเดียวนะคะส่วนคุณจางว่านวี่นั้นนะคะเสียงส่วนใหญ่ก็บอกว่าด้วยความที่บทมันไม่ได้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆมากนักนะคะคุณจางว่านวี่ไม่ค่อยได้แบบมีอะไรที่ต้องขึ้นพีคไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรือว่าปมเรื่องอะไรทั้งหลายนะคะเลยทำให้คุณจางว่านอี้นั้นได้เหมือนกับว่าได้รับคำชมเพียงว่าเรื่องนี้สามารถแสดงได้ในแบบใช้ทักษะแค่นิดเดียวคืออยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นเองนะคะณจุดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวของนักแสดงนะเพื่อนๆมันเกี่ยวกับบทละครนะคะเราต้องเข้าใจนะจุดนี้ คือบทละครไม่ได้มีอะไรให้แสดงเยอะนั่นเองค่ะก็เลยเป็นอะไรที่มันเรื่อยๆไปนั่นเองนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าประสิทธิภาพนะคะของผู้เขียนบทแล้วก็ฝ่ายผลิตเองนะคะก็ต้องคิดว่าพวกเขากำลังดำเนินการผลิตไปตาม โปรแกรมนะคะแล้วก็ตลาดซีรีส์รวมทั้งบทละครที่พวกเขาได้ประชุมกันมาแล้วว่าโอเคจะเอาไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็บทของตัวของคุณจางว่านอี้ในบทของหลัวเซินหยวนต้องเป็นตัวละครที่เหมือนตั้งซ่อนไหวพริบเอาไว้นะคะซ่อนซ่อนซ่อนเอาไว้เพราะฉะนั้นแล้ว ยังไงดีล่ะ <laughs> ผลของการแสดงนะคะบางทีมันก็อาจจะมีคนที่ดูแล้วโอเคซ่อนไว้อย่างมิดชิดโอเคได้อยู่หรือว่าซ่อนไว้อย่างไม่มิดชิดนะคะมีความพอใจแล้วก็ไม่พอใจของผู้ดูอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า แต่ไงดีหวานว่าเวลาที่หวานดูหวานว่ามันก็กลมกลืนไปหมดอะคือมันก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆอะบอกไม่ถูกเหมือนกันมันไม่มีบทอะไรให้พระเอกของพวกเราขึ้นไปพีคๆเนาะอย่างอารมณ์อะไรเงี้ยก็ไม่มีจุดไหนที่จะต้องพีคดุ่มขึ้นไปเนาะเหมือนกับแบบถ้าเราไปดูซางเฉียนที่ซึ่งเผชิญหน้ากับทางตัวละครในเรื่องของห้วงคำหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหค่ะออกมานะคะออร่าของจางว่านอี้นี้มาตรงๆเลยนะคะแต่ว่าก็ต้องชื่นชมคุณจางว่านอี้ในบทที่สายตาของเขาที่อ่อนโยนเวลาที่มองอีหนิงนะมองนางเอกของพวกเรานะคะเราก็เห็นได้ว่ามันเป็นสายตาของผู้ชายคนหนึ่งที่ยอมผู้หญิงอยู่คนเดียวนี่แหละยอมคนเนี้ยแล้วก็มีความรู้สึกอ่อนโยนนะคะจุดนี้ก็ต้องชื่นชมไปนั่นเองนะคะ ละค่ะก็เอาเป็นว่านะคะทางด้านของทักษะการแสดงนะคะของพระรองในเรื่องนี้นะคะก็ได้รับการชื่นชมนะคะจากคนดูแล้วก็บอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดใจมากๆเลยนะคะทำให้ได้รับเสียงพูดถึงเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวของลู่เจียฉีเองในเวอร์ชันละครนะคะเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของความเป็นหลัวเซินหยวนนะเพื่อนๆคือหลัวเซินหยวนเนี่ยราบเรียบเหมือนเป็นเส้นตรงมากเกินไป <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วนะคะหลัวเซินหยวนเองบอกก็อย่างที่แบบยังไงอะคือหวานก็พูดอยู่ทุก episode ว่าตัวละครหลัวเซินหยวนเป็นตัวละครสีเทานะคะเขาไม่ใช่พระเอกสีขาวแต่ว่าในส่วนของละครทำให้เขาค่อนข้างจะขาวมากๆเลยมันก็เลยดูแล้วเป็นเส้นตรงไปหมดเลยนะคะ <laughs> มันต้องมีแบบว่านั่นแหละเขาก็บอกว่าเวอร์ชันอัปเกรดของหลัวเซินหยวนก็คือลู่เจียฉีที่เราเห็นอยู่เนี่ยแหละนะคะตัวของลู่เจียฉีเองนะคะถ้าพูดถึงในแง่ของความเหมือนเนี่ยก็คือเขาก็เป็นลูกของอนุเหมือนกันตัวหลัวเซินหยวนก็ลูกของอนุเหมือนกันนะคะส่วนในเขานั้นต้องซ่อนความมีเล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมอะไรไหมเขาก็ซ่อนเขาซ่อนความสามารถซ่อน ความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้นะคะเขาแต่ก่อนเขาทำความดีความชอบเนี่ยพี่ชายเขาก็เอาไปหมดเลยนะคะแต่ว่าพอต่อมาแล้วก็หลังจากที่แบบเขาสืบรู้ว่าเมียเขาตายนะคะอีหนิงเมื่อชาติที่แล้วตายเพราะว่าทางด้านพี่ชายวางแผนหรืออะไรแบบนี้นะคะก็จัดการฆ่าหมดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือมันก็เป็นบุคลิก ที่มันก็ปี๊ดขึ้นไปนะคะเรียกได้ว่า <laughs> มันถึงขีด limit แล้วมันก็ปี๊ดขึ้นไปนะคะซึ่งก็เหมือนกับหลัวเซินหยวนซึ่งพวกเราน่าจะได้เห็นหวังว่าจะได้เห็นนะคะในเวอร์ชันละครในช่วงที่คืออีหนิงนั้นโดนลู่เจียฉีนะเอาตัวไปนะคะพระเอกของพวกเราก็เรียกได้ว่าถึงขั้นปี๊ดสูงสุดแต่ปี๊ดสูงสุดในลักษณะที่เขาก็ต้องเก็บกด เก็บกดแล้วก็กลั้นเอาไว้นะคะรอเวลาค่ะเขาก็เป็นเนี่ยจุดนี้นะคะไม่รู้ว่าในละครจะแสดงออกมาให้พวกเรานั้นดูได้ยังไงนะคะเพราะว่าบทละครมันยังไงดีล่ะคือมันไม่ได้ผูกเรื่องให้กับทางด้านลู่เจียฉีนั้นมีความสัมพันธ์ที่แน่นๆน่ะประมาณว่านี่คือเมียตูต้องเอาเมียตูคืนประมาณนี้นะคะ <laughs> คือในตอนนี้แม้กระทั่งว่าคนไหนเป็นเหมยเหมยของเขาเขายังไม่รู้เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วบทละครมันมีความหลวมโคกเคกขนาดนี้นะคะหลวมโครกเลยก็ไม่รู้ว่าจะให้ลู่เจียฉีนั้นมาลักพาตัวอีหนิงไปทำไมอะไรยังไงนะคะก็ต้องมารอดูกันนะคะแล้วก็แน่นอนว่าในส่วนของนิยายนั้นมันมากๆเพราะว่าลู่เจียฉีเนี่ยเขาก็เอาชื่อของหลัวอีหนิงเนี่ยนะคะมารีจิสเข้ากับทำเนียบในตระกูลลู่ของเขาเลยนะคะคือชื่ออยู่เคียงข้างเขาเลยเนี่ยเป็นฮูหยินของเขานะคะเพราะฉะนั้นชื่อของอีหนิงเนี่ยค่ะเป็นฮูหยินของเขาทั้งสองชาติของอีหนิงเลยนะคะก็เป็นเหมือนกับแบบผู้ชายคนหนึ่งที่คลั่งรักมากๆอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> คลั่งรักโคตรๆเลยนะคะก็เนี่ยบอกแล้วว่ามันก็หวั่นว่ามีคนอยากรู้เยอะเลยนะคะว่าในจุดที่เป็นฉากที่ลู่เจียฉีนั้นต้องการจะได้อีหนิงคืนนะคะมันจะแบบผูกเรื่องยังไงดีให้มันมีความสมเหตุสมผลนะคะหรือไม่ก็แบบคือทำยังไงผู้ชายคนหนึ่งถึงกล้าที่จะทำทุกสิ่งอย่างนะคะยอมเสียได้แม้กระทั่งแบบโอเคไม่คิดถึงอะไรแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรือว่าชีวิตอะไรเงี้ยขอแค่ให้ได้อยู่กับแบบผู้หญิงที่เขารักได้อยู่กับเมียของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะผูกยังไงนะคะเพราะว่าในละครนั้นบอกเลยว่ามันยากมากที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะละค่ะแต่ว่าก็ให้กำลังใจทั้งคู่เลยนะคะก็เก็บมาเล่าให้ฟังเฉยๆเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไม่สบายใจอะไรนะคะก็คือบอกแล้วว่ามีอะไรพิเศษพิเศษแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะก็ ถือได้ว่าทั้งคู่ก็มีความหล่อนะคะแล้วก็ทักษะการแสดงที่ดีมากแล้วทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าบทละครของใครมากกว่าที่จะให้ตัวนักแสดงเนี่ยได้แสดงนะคะอารมณ์อะไรออกมาได้ให้กับผู้ชมได้ดูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ